คู่หูยอดนักสืบ มีมี่กับบ๊อบบี้ วันนี้เสนอตอน เงาลึกลับในพิพิธภัณฑ์กลางคืน ณ หมู่บ้านหางกลม ค่ำคืนหนึ่ง พระจันทร์เต็มดวงส่องแสงสีเงินทั่วหมู่บ้าน แต่ที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์สัตว์โบราณกลับเกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้น ครืด โครม เสียงดังสนั่นดังออกมาจากในพิพิธภัณฑ์ ราวกับมีใครบางคนทำของล้มลง และไม่นานก็มีข่าวลือแพร่ไปทั่วว่า ทุกคืนจะมีเงาลึกลับเดินไปมาในพิพิธภัณฑ์ รุ่งเช้า คุณนกฮูกภัณฑารักษ์รีบวิ่งมาหามีมี่กับบ๊อบบี้ ช่วยด้วยเถอะ ของในพิพิธภัณฑ์เริ่มเสียหายทุกคืน ข้าเห็นเงาดำยาวๆเคลื่อนไหวเองด้วย บ๊อบบี้หูตั้งทันที ส่วนมีมี่ก็กางสมุดนักสืบ คดีนี้เราต้องไปพิสูจน์ด้วยตาของเราเอง กลางคืนถัดมา ทั้งคู่แอบเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ ไฟในนั้นสลัว เงาของรูปปั้นสัตว์โบราณทอดยาวบนพื้น เสียงลมพัดลอดหน้าต่างเก่าเอียดอาร์ตบ๊อบบี้กระซิบเบาๆ มีมี่ ดูสิ เงานั่นขยับเอง มีมี่เพ่งสายตาไปยังเงาที่ยาวทอดผ่านห้องจัดแสดง ใช่แล้ว มันขยับได้จริงๆ ราวกับมีชีวิต ทันใดนั้น โครม ตู้โชว์ฟอสซิลล้มลงอย่างแรง มีมี่ใช้ไฟฉายส่องไปตามทาง พบว่ามีเศษเชือกขาดตกอยู่ใกล้ๆ และกลิ่นหญ้าแห้งแรงๆ บ๊อบบี้รีบดมต่อทันที อืม ไม่ใช่ผีแน่ๆ กลิ่นนี้เหมือนตัวกวาง ทั้งคู่ตามร่องรอยไปยังห้องเก็บของลับใต้บันได และที่นั่นพวกเขาพบลูกกวางน้อยกำลังพยายามลากหุ่นโครงกระดูกไดโนเสาร์เล็กๆ เอ๊ะ จับได้แล้ว บ๊อบบี้เห่า ลูกกวางสะดุ้งหันมา ตาโตเต็มไปด้วยน้ำตา ผม ผมขอโทษครับ ผมไม่ได้อยากทำร้ายอะไรเลย ลูกกวางเล่าว่า เขาอยากเรียนรู้เรื่องไดโนเสาร์มากๆ แต่ไม่กล้าเข้ามาตอนกลางวัน เพราะกลัวคนอื่นหัวเราะ ที่เขาชอบวิทยาศาสตร์ เลยแอบเข้ามากลางคืนเพื่อดูใกล้ๆ แต่ด้วยความซุ่มซ่ามทำให้เงาของเขาทอดยาวเหมือนเงาผี และทำของล้มโดยไม่ตั้งใจ มีมี่ยิ้มอ่อนโยน ความรู้ไม่ใช่เรื่องน่าขายหน้าเลยนะ บ๊อบบี้พยักหน้า จริงสิ แทนที่จะซ่อนตัว มาลองเปิดนิทรรศการให้ทุกคนได้เรียนรู้ไปพร้อมกันเถอะ หลายวันต่อมา พิพิธภัณฑ์จัดงานคืนแห่งดวงดาวและไดโนเสาร์ ลูกกวางน้อยได้เป็นผู้ช่วยบรรยายเรื่องฟอสซิล มีเพื่อนๆมาฟังด้วยความสนใจ ไม่มีใครหัวเราะ มีแต่เสียงปรบมือและรอยยิ้ม มีมี่เขียนลงในสมุดบันทึกว่า คดีที่ สิบแปด เงาลึกลับในพิพิธภัณฑ์กลางคืน ความจริงคือเงาของหัวใจที่อยากเรียนรู้ คืนนั้น ใต้แสงจันทร์ มีมี่กับบ๊อบบี้เดินกลับบ้านอย่างสบายใจ บ๊อบบี้พูดพร้อมหาว อีกคดีที่จบลงด้วยรอยยิ้ม นี่สิคืองานของพวกเรา มีมี่หัวเราะเบาๆ ใช่แล้วเพื่อนรัก ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะคะ